เน้นผักหนักกว่าข้าวเจ้า งดงดแป้งกับหวาน
น้ำพริก มันมี น้ำพริกมันทำ มันมีหลากหลายกับผักมันมีนักนะ
เจ้า
น้ำพริกน้ำปูน้ำพริก
จิ้มได้ ไปเรื่อยๆ
ห่าน้ำพริกตาแดงอย่างเงี้ยเนาะ
เนี่ยอ่าปิ่นไพรนี่ปรับปรุงพฤติกรรมตัวเก่าจะได้ก็เจ้าที่ว่าย่างให้น้ำหนักลดลงมา หรือว่าแม้กระทั่งที่ว่าใส่เสื้อ เบอร์ใหญ่บ่บ่มีขายต้องใส่เสื้อ
เจ้า
ต้องสั่งพิเศษอะไรอย่างนี้เนี่ยเจ้าลองลองเล่าดูเจ้า
เปลี่ยนพฤติกรรมการกินก็คือ ไปอบรมมาวิทยากรเปิ่นก็สอนเอามาเอามาปฏิบัติเจ้า คืออันนี้กินผักเจ้า
เจ้า
ผักผักผักทุกอย่างเนี่ย
เจ้า
เพราะว่ามันจะบ่ได้มีอะอะหยังเจ้า แล้วก็กินเป็นคาบ
อ่าต่อวัน
ต่อวันวันหนึ่งกินสามคาบแล้วแล้วบ่ดี
อืม
ถ้ามันพ้นจากคาบไปให้กินต่อน้ำถ้าบ่บ่ดีกินอาหาร เพราะว่ามันจะเพิ่มเบาหวานขึ้นติ๊กๆเฮา
อาหารนี่มันเข้าใจอาหารระวังมื้อ
แล้วอาหารระวังมื้อเออจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บเนี่ยให้กินเป็นคาบแล้วแต่กินนี่เน้นผัก
จะนะ เจ้า
เจ้าเน้นผักหนัก คือข้าวนี่คือกินน้อยๆแต่ก่อนนี่กินข้าวหนักเจ้า
เจ้า
ใส่กับหนักคือใส่ข้าวน้อยเรากินตามที่เฮาบ่ต้องอดกินจนอิ่มนะเจ้ากินผักกินหยังนี่นะ กินทำตัวให้เฮายังบ่ต้องอดหิวอ่ะ
เย่อ่า
กินตามสบายแต่เฮาเปลี่ยนพฤติกรรมการกินไม่ได้
เจ้าโดยเฉพาะมื้อเย็นที่แต่ละที่เราลดปริมาณเข้าไปแล้วมันอยู่ได้ก็
เจ้า อยู่ได้
รับได้
ตอนตอนนั้นใหม่ๆนะบ่ได้ไม่เดียวนี่มื้อเย็นบ่กินแล้วเจ้า
เจ้า
กินตั้งแต่สามโมง
อืม
สามโมงอย่างนี้ก็ลด
ค่ะ
เขาก็ปลูกมาแตงนะปลูกในสวนปุ๊บเอามาแตงมาจิ้มแล้วก็นั่นนี่ก็มีหน่อไม้มีผักผักทุกอย่างแกงแค่อย่างเนี้ยเขาสามารถเอามากินได้หญ้ากอนอะไรอย่างก็นั่นเนาะเขาก็เอามากินได้เลยแม่ไม้เออที่แรก
อืมอืม เจ้า เป็นผลไม้ เอามาลวกอีกนะ
เจ้าเอามาลวก
พริกก็น้ำพริก
เจ้า
แต่ว่าบ่ต้องเอาเข้าอย่าบ่ต้องมีเข้าอีกนะ
เจ้า บ่ต้องกินข้าวหนักคือ
เจ้า
คืองดข้าวกับน้ำตาลเจ้าสองอย่างนี่โอเคเลย
อืม
ร่างกายกะเนี่ยการนี่มันก็เหี่ยออกเจ้าแต่บ่ได้ไปเต้นกับเขาเจ้า
อ่าบ่ได้เป็นแต่แต่
ออกกำลังกายคือยักการให้มันเหนื่อย
เจ้าให้มันเหี่ยออกเจ้า
ไปกาดก็เดินไปอย่าง
ขยับขยัน
เจ้า
นี้เนาะ
เจ้า
ขยับไปจอง
พักนี้มันของ
ไปกัด
อืมแล้วน้ำ
ไปเบาตัวใส่เสื้อผ้าได้
ค่ะ
อันนั้นเสื้อตินงบ่ได้ใส่บ่ได้ก็เอามาใส่ได้
อืม
แล้วก็เบาหวานที่ว่าร้อยร้อยสิบนะลดลงมาเหลือเก้าสิบ
อืม
มันลดทุกอย่างเจ้า
เจ้าอืม
ถ้าจะเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอย่างที่วิทยากรเป็นสอนเฮามาปฏิบัติ
ดีเนาะ
มันจะเปลี่ยนทุกอย่างเลยเจ้าเฮาบ่ต้องได้ไปหาหมอ
เจ้า ค่ะ